สรุปแล้วไม่ยากนะเหมือนทบทวนก็คือให้ เราคิดเองเยอะๆนะให้นักเรียนคิดเองเยอะๆอ่ะข้อ6มา กล่องใบหนึ่งมีบัตรอยู่4ใบมีบัตรอยู่4ใบ แต่ละใบเนี่ยมีเลขกำกับไว้ก็คือเลข1 2 3 4ตามลำดับ มีบัตรอยู่4ใบ หยิบสุ่มบัตรขึ้นมา2ใบ พร้อมๆกันโดยที่ไม่ดูด้วยหลับตาหยิบ จงหาความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ต่อไปนี้อ่ะก่อนหาความน่าจะเป็นโจทย์ถาม sample space ก่อน sample space ตอบ12นั่นดิพร้อมกัน อ้าวแล้วพร้อมกับไม่พร้อมมันต่างกันไหมอ่ะ หืม <laughs> เดี๋ยวนะถ้าหยิบไม่พร้อมกับหยิบพร้อมน้องว่าอันไหนน่าจะได้กรณีเยอะกว่ากัน ไม่แน่ใจอ่ะเดี๋ยวเขียนให้ดูตัวอย่างยกตัวอย่างเช่นพี่หยิบใบแรกเป็นเลข1นะครับมันมีทั้งหมด4เบอร์เนาะเพราะนั้นใบที่2พี่เป็นอะไรได้บ้าง ถูกแล้วถ้าเกิดพี่หยิบใบแรกเป็นเลข2ใบที่2พี่ได้อะไรบ้าง ถ้าเกิดพี่หยิบ เป็นเลข3ใบที่2พี่ได้อะไรบ้าง ไอ้อย่างเงี้ยคือเราหยิบทีละใบถูกป่ะ เราหยิบทีละใบ แต่ถ้าเกิดพี่หยิบพร้อมกันน้องดูนะสิ่งที่เกิดขึ้นคือ1กับ2มันจะติดออกมา ได้1กับ3ติดได้1กับ4ติดได้ถูกป่ะ นะฮะ แต่2กับ1จะติดไม่ได้เหตุผลเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะเราหยิบพร้อมกันไอ้1กับ2กับ2กับ1มันจะเท่ากันมันจะหน้าตาเหมือนกันเราจะไม่รู้เลยว่าเราหยิบใบไหนก่อน ทันไหม แล้ว2กับ3เนี่ย2กับ3เนี่ย แล้วก็3กับ2เนี่ย มันจะนับแค่อันเดียวถูกไม่ถูก ดังนั้นการที่หยิบพร้อมกันอ่ะ การที่หยิบพร้อมกันจะทำให้วิธีการมันเพิ่มขึ้นหรือลดลง ถูกวิธีการมันลดลงถ้าน้องหยิบไม่พร้อมน้องบอก4คูณ3ได้12หยิบพร้อมกันน้องต้องได้ต่ำกว่า12จบไม่จบ นะต่ำกว่า12ที่นี้คิดยังไงดี จริงๆแล้วอันนี้มันมีสูตรนะเขาเรียกว่าจับหมู่ หรือว่าจับหมูน่ะเพียงแต่ว่าน้องยังไม่ได้เรียนใช่ไหมยังไม่ได้เรียนใช่ป่ะสูตร4อ่ะ งั้นไม่สอนนะครับก็ เขียนเอาละกันนะเพราะตัวเลขมันไม่เยอะ1 2 3 4เพราะนั้นน้องไล่ลำดับเลยมา1คู่2โอเคไหม1คู่อะไรอีก1คู่3แล้วก็1คู่4จบซีรีส์1ละมา2คู่1ไม่นับถูกป่ะ2คู่3 2คู่ จบซีรีส์2แล้วไปซีรีส์3 3คู่ ไม่นับเพราะว่าซ้ำกับตัวบนถูกไหม3คู่2ก็ไม่นับ3คู่4อย่างเดียวถูกต้อง มาซีรีส์สุดท้ายคือ4คู่1นับไหม ไม่นับเพราะมี1คู่4 4คู่2นับไหม ไม่นับ4คู่3นับไหม ไม่นับ สรุปแล้วหายไปครึ่งหนึ่ง ใช่ปะ หายไปครึ่งหนึ่งเพราะว่ามันมีตัวซ้ำนะครับ คำตอบก็คือเท่าไหร่วะ6ใช่ไหม sample space คือ6นะครับ อันนี้ควรจด หาที่จดไป ให้เวลาจด sample space คือ6ทีนี้เราก็ทำข้อ1ได้เลยมา อันนี้ตบไปข้างๆก่อน ข้อ1บอกว่าเหตุการณ์ที่จะได้บัตรหมายเลข1ครับ เดี๋ยวนะอะไรคือบัตรหมายเลข1วะ คือหยิบพร้อมกันใช่ป่ะ ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ดังต่อไปนี้ เหตุการณ์ที่จะได้บัตรหมายเลข1เพราะนั้นเราก็ดูจากในแผงของเราได้เลยไหมอ่ะอันที่มีเลข1อ่ะ มีกี่เหตุการณ์3/6จบเลยป่ะ นะ คิดอย่างนี้ อันที่2เหตุการณ์ที่ได้บัตรเลขคู่ทั้ง2ใบครับอ่ะใช้สายตามองฮะตอบเท่าไหร่ ใช่1/6ถูกป่ะ เพราะโจทย์ถามหาความน่าจะเป็นนะฮะ1/6นะฮะ อันที่3เหตุการณ์ที่ได้บัตรเลขคี่ทั้ง2ใบครับผม ใช้สายตามอง อย่า <laughs> มีตัวหนึ่ง1กับ1 1กับ3คำตอบคือ1/6เหมือนกัน ถูกไหม ข้อสุดท้ายเหตุการณ์ที่จะได้บัตรหมายเลข4ครับผม บัตรหมายเลข4 3/6หรือ1/2นั่นเองถูกต้องนะครับเก่งมาก สรุปคือถ้าเกิดเจออย่างนี้เนี่ยให้เราเขียนเนาะให้เราพยายามเขียน เอาจริงๆแล้วต้องบอกว่า ความน่าจะเป็นในระดับชั้นม.ต้นนะครับ ทุกข้อถ้ามันไม่ได้แกล้งมาเขียนได้หมดเลยเขียนอย่างนี้ได้หมดเลยนะ แล้วถึงแม้ว่าน้องจะใช้สูตรที่บอกว่าเอาอันหนึ่ง แล้วก็คูณอันสองอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ยังสนับสนุนว่าคิดใช้สูตรแล้วก็เขียนสักนิดนึงเผื่อพลาดนะครับกันพลาดโอเคไหม ไป <coughs>